วันนี้จะมาสอนเรื่องการเกากีตาร์ วันนี้จะมี 4 คอร์ดเบื้องต้นนะครับ คอร์ด C คอร์ด A minor D minor G7 คราวนี้เวลาเกาในจังหวะ 4-4 นะครับ 4-4 ก็คือมี 4 ตบจังหวะ 1 2 3 4 เท่ากับ 1 ห้องนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราตีคอร์ดก็เท่ากับมีอยู่ 4 ที 1 2 3 4 อันนี้คือ 1 ห้องนะครับ เราค่อยเปลี่ยนคอร์ด 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 แต่คราวนี้พอมาเป็นเกา เราก็อยากให้เน้นมือขวา อันนี้คือ 1 ห้อง แล้วเราค่อยเปลี่ยนคอร์ดเป็น A minor แล้วเกาเหมือนเดิม เราค่อยเปลี่ยนคอร์ดเป็น D minor คราวนี้เรามาเจาะลึกเลยนะครับ 5 3 2 3 1 3 2 3 แค่นี้พอ 5 3 2 3 1 3 2 3 เราค่อยเปลี่ยนมือซ้ายเป็น A minor โอเค ต่อไปพอเรามาเล่น D minor สายเบสเราจะกลายเป็นสาย 4 แล้วก็เปลี่ยนเป็น G7 สายเบสจะเป็นสาย 6 สรุปนะครับ คอร์ด C เบสจะเป็นสาย 5 A minor เบสจะเป็นสาย 5 D minor เบสจะเป็นสาย 4 G7 เบสจะเป็นสาย 6 ลองไปฝึกกันดูนะครับ